สวัสดีค่ะ กิฟจาก Gifky Channel วันนี้นะคะ กิฟจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวดอยตุง ตำบลห้วยไค้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายค่ะ การเดินทางนะคะ เราจะเข้าสี่แยกไฟแดงดอยตุงสายใหม่ บ้านห้วยไค้ เนื่องจากเป็นทางขึ้นเขาเพื่อนๆต้องระมัดระวังการขับขี่พาหนะด้วยนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆตามเส้นทางเลยนะคะ ผ่านบ้านไทยใหญ่ร่มไทรกิโลเมตรที่สองค่ะ วันนี้อากาศหนาวเล็กน้อยนะคะ มีหมอกปกคลุม อากาศวันนี้ถือว่าดีมากๆเลยจ้า ในทริปนี้นะคะ กิฟก็มีพี่โจโจ้ พี่ชายของกิฟเอง มาเป็นเพื่อนร่วมทริปนี้ด้วยค่ะ ผ่านจุดชมวิวกิโลเมตรที่สอง เพื่อนๆสามารถแวะรับประทานอาหาร หรือถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นเป็นพื้นที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับของชาวบ้านด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถแวะชมได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เลี้ยวขวาระยะทางประมาณ แปด กิโลค่ะ ก็จะถึงทางขึ้นพระธาตุดอยตุงแล้วจ้า ถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่ นะคะ จะมีทางแยกซ้าย ถ้าขับตรงไปจะขึ้นตรงสู่พระธาตุดอยตุงค่ะ ทางค่อนข้างแคบและชันมากนะคะ ระยะทาง สาม กิโลก็จะถึงพระธาตุดอยตุงแล้วค่ะ เพื่อนๆต้องให้ความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ วัดพระธาตุดอยตุงเป็นสถานที่ประดิษฐานพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้ายหรือกระดูกไหปลาร้าค่ะ มีตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กษัตริย์ผู้ครองเมืองโยนกนาคพันธ์ร่วมกับข้าราชบริพารได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุสถิตไว้ณดอยแห่งนี้ และได้ปักตุงเป็นตุงตะขาบที่มีความยาวถึง หนึ่งพัน วา ปักไว้บนยอดดอย ชายตุงปลิวสะบัดถึงที่ใดให้หมายถึงเขตศักดิ์สิทธิ์ ดอยนี้จึงได้ชื่อว่าดอยตุงมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ พระธาตุดอยตุงยังเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตรปีกุนอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีจุดชมวิว เพื่อนๆสามารถเดินตามทางไปประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์เชียงรายโฟกัสด้วยนะคะ และหากผิดพลาดประการใดกิ๊ฟขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ